วิธีการดูแลผู้ป่วยที่บ้าน โดยสภาการพยาบาล ตอนวิธีการพ่นยา การพ่นยาชนิดกดสูดนั้นมีข้อดีหลายประการ พกพาง่าย ส่วนใหญ่มีราคาถูก วิธีการใช้ยาพ่น หนึ่ง เขย่าหลอดยาในแนวตั้ง สามถึงห้า ครั้ง โดยปากกระบอกยาอยู่ด้านล่าง สอง หายใจออกให้สุด สาม ถอดฝาครอบออก สี่ อมปากกระบอกยาโดยปิดปากให้สนิท เริ่มหายใจเข้าทางปากช้าๆ และกดหลอดยา สูดหายใจเข้าต่อช้าๆจนสุด กลั้นลมหายใจไว้ สิบ วินาที หรือนานกว่านั้น แล้วหายใจออกตามปกติ เช็ดบริเวณปากกระบอกยา และปิดฝาครอบ แล้วจึงบ้วนปากให้สะอาด ถ้ายาพ่นเป็นสเตียรอยด์ ควรกลั้วปากและคอหลังพ่นยาทุกครั้ง เพื่อลดการติดเชื้อราในช่องปาก ในขณะสูดยาอาจจะทำให้ยาเกิดข้อผิดพลาดที่พบบ่อย ได้แก่ หนึ่ง ไม่เขย่าหลอดยา สอง ปากกระบอกยาอยู่ด้านบน สาม ไม่หายใจออกให้สุดก่อนสูดยา สี่ กดหลอดยาไม่สัมพันธ์กับการหายใจเข้าเร็วหรือช้าเกินไป ห้า สูดยาเร็วหรือแรงไป หก ไม่หายใจลึกต่อเนื่องจนสุดหลังการกดหลอดยา เจ็ด ไม่กลั้นลมหายใจหลังหายใจเข้าสุด แปด กดยาสองครั้งติดกัน ติดตามวิธีการดูแลผู้ป่วยที่บ้านเพิ่มเติมได้ที่ YouTube สภาการพยาบาล TNMC